คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมรถนะคะ ตัว ปาเจโร่ สปอร์ต นะคะ ถึงที่โชว์รูมเลยค่ะ รุ่นที่โชว์อยู่นี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น ปาเจโร่ สปอร์ต GT Premium ขับสองนะคะ สีดำนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มีอะไรเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเราไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตพาชมเยี่ยมๆรอบๆตัวรถก่อนนะคะ ว่าประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคุณพี่ปาเจโร่ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เข้ามาดูในตัวรถนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ ในส่วนภายในนะคะ ก็ตกแต่งสีเงินนะคะ แล้วก็เปียโนแบล็กนะคะ ดูสวยงามนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะคะ ส่วนกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส นะคะ พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ
ปุ่มนี้เปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์ค่ะ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วค่ะ
ส่วนพวงมาลัยเรานะคะ ก็สามารถปรับระดับสูงต่ำนะคะ แล้วก็ปรับเข้าออกได้นะคะ ก็จะมีระบบล็อกความเร็วนะคะ บนพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ สวิตช์ควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยนะคะ จอภาพนะคะ จะเป็นจอระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เครื่องเสียง ทู ดิน นะคะ support วิทยุ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะคะ ต่อมาก็จะเป็นระบบเบรกมือควบคุมด้วยไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ สัญลักษณ์ตัว P นะคะ ส่วนปุ่มด้านล่างก็จะเป็นระบบเบรกออโต้โฮนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็วัสดุหนังสังเคราะห์ค่ะ ค่ะ ก็มาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ พร้อมกับมีแอร์กระจายให้ทั่วถึงในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ พร้อมด้วยความเพลิดเพลินด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้เต็มอรรถรสในการเดินทางเลยนะคะ กับจอภาพแบบ Wide Screen ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับรีโมทนะคะ แล้วก็หูฟังอินฟราเรดนะคะ เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เพิ่มความเพลิดเพลินให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็แอร์นะคะ ทั่วถึงแน่นอนเลยค่ะ เย็นฉ่ำ <laughs> ก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังเช่นกันนะคะ สีดำสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ด้วยระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบแฮนด์ฟรีนะคะ และปุ่มเปิดปิดฝาท้ายพร้อมล็อกรถนะคะ ตัวนี้ก็ทำงานควบคู่กับระบบกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส ด้วยนะคะ แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้แรงแค่สัมผัสที่ปลายนิ้วนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องอ่าเก็บนะคะ อุปกรณ์นะคะ ชุดปะนะคะ ก็จะมาให้กับคุณลูกค้านะคะ โอเคสะดวกสบายมากเลยค่ะ แค่สัมผัสที่ปลายนิ้วนะคะ กดปึ๊บ ปิดปั๊บเลยค่ะ อีกช่องข้างๆนะคะ จะเป็นกดปิดแล้วก็ล็อกรถเลยนะคะ ค่ะ ก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว พร้อมวาล์ว ไอ ดี แปรผัน เทอร์โบแปรผัน และอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ รองรับน้ำมันนะคะ ดีเซลนะคะ แล้วก็ความจุของถังน้ำมันนะคะ ได้สูงสุดที่ หกสิบแปด ลิตรนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ อัจฉริยะ แปด สปีดนะคะ พร้อมระบบ G Sensor นะคะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางนะคะ ได้พาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถนะคะ ของตัว ปาเจโร่ สปอร์ต ของเรานะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆได้นะคะ นางก็จะทิ้งช่องทางในการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นางก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ